สวัสดีนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ITBetas นะครับ วันนี้ได้กลับมาอยู่กับ Windows 11 Insider Preview Build สองห้าหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ สำหรับ Build นี้นะครับก็ได้ปล่อยให้กับ Windows Insider ที่อยู่ใน Dev Channel นะครับ ได้ทำการ Update กันแล้วนะครับ ผ่านทาง Windows Update นั่นเองนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าใน Build นี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ Tablet Optimized Taskbar นะครับ ตัวของ Tablet Optimized Taskbar นะครับถูกนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อระบบตรวจจับได้ว่าอุปกรณ์ของเรานะครับเข้าสู่ Tablet Mode นะครับไม่ว่าจะเป็นการพับคีย์บอร์ดไปด้านหลัง หรือเป็นการถอดคีย์บอร์ดออกจากอุปกรณ์ของเรานะครับ แล้วก็ฟีเจอร์นี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานได้บนแล็ปท็อปแล้วก็เดสก์ท็อป PC นะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับสามารถเข้าไปเปิดได้ในตัวของ Application Settings นะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกหัวข้อ Personalization เข้าไปที่ Taskbar แล้วก็ Taskbar Behavior นะครับ จะมีออปชันอยู่ที่ชื่อว่า Optimize Taskbar for Touch Interaction when this device is used as tablet นะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับจะถูกเปิดเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์นี้นะครับในปัจจุบันนะครับจะมีแค่บางท่านเท่านั้นนะครับที่ได้ทดลองใช้งานนะครับ และจะทยอยปล่อยฟีเจอร์นี้ให้กับ Windows Insider ท่านอื่นๆให้ลองใช้ในภายหลังนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ System Tray นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ถูกนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกปิดไปนะครับ ดังนั้นหมายความว่าเราจะไม่สามารถทำการ drag and drop หรือว่าเรียงตัวของ System Tray icon หลังจากที่ทำการเปิดใช้งานตัวของฟีเจอร์นี้นะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับกำลังจะทำการปล่อยให้กับ Windows Insider นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Application Settings เนี่ยก็ได้มีการเริ่มทยอยปล่อยตัวของ Animate Icon แล้วก็ Illustrator แบบใหม่นะครับ ซึ่งสามารถเห็นได้จากตอนนี้เลยนะครับ ตอนที่คลิกเข้าไปที่หัวข้อนั้นนะครับ ไอคอนก็จะมีการเล่นแอนิเมชันเล็กน้อยนะครับ เป็นกิมมิคเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวของการปรับตัวของ Key Repeat Rate สำหรับตัวของ Traditional Keyboard Layout แล้วก็ตัวของ Touch Keyboard Layout เมื่อ Build สองห้าหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ถูกปล่อยใช้งานให้กับ Windows Insider ใน Dev Channel ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในในตอนนี้อัตราจะอยู่ที่ ยี่สิบ Key per second นะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับได้มีการ Update แอปทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับสำหรับ Windows Insider ใน Dev Channel นะครับ ก็แอปแรกเนี่ยก็คือแอปเครื่องคิดเลขนะครับ ในส่วนของแอป Calculator เนี่ยได้มีการ Update เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสองสองศูนย์แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งการ Update ในครั้งนี้นะครับ ก็คือเพิ่มการรองรับ อาร์ม หกสิบสี่ Processor นั่นเองนะครับ ส่วนอีกแอปหนึ่งนะครับที่มีการ Update เช่นกันนะครับ ก็คือตัวของ Media Player นะครับ ซึ่งมีการ Update เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสองสองศูนย์แปดจุดสองสองจุดศูนย์ นะครับ โดยสิ่งที่ได้เพิ่มมาในครั้งนี้นะครับ ก็คือปุ่ม Edit with Clipchamp นะครับโดยปุ่มนี้นะครับจะอยู่ใน Context Menu นะครับ เมื่อเราเล่นวิดีโอ ตัวของ Library แล้วก็ในตัวของ Now Playing ตรง More Option ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง Bug Fix ของ Build นี้กันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของ System Tray Update โดยฟีเจอร์ในกลุ่ม System Tray Update นี้นะครับ จะปรากฏเฉพาะผู้ที่เปิดใช้งานตัวของ Tablet Optimized Taskbar และก็ตัวของ System Tray Update นะครับ อย่างแรกนะครับ Taskbar จะไม่ flash หากมีการเปลี่ยนแปลงใน System Tray สำหรับ Taskbar ที่ไม่อยู่ในโหมด Tablet Optimize นะครับ มีการแก้ไข Taskbar แล้วก็ไอคอน Taskbar บางส่วน แล้วก็ไอคอน Search ค้างอยู่ในสีธีมนั้นๆ เมื่อทำการสลับระหว่าง Light Mode กับ Dark Mode นะครับ แล้วก็ตัวของวันที่แล้วก็เวลาจะไม่ทำการค้างอยู่ที่ขอบของหน้าจอเมื่อ System Tray มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Bug Fix ที่ปล่อยให้กับผู้ใช้ทุกท่านนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหา Crash เมื่อใช้งานตัวของ Recommended Section ใน Start Menu นะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ Windows Insider บางท่านนะครับ เมื่อทำการเปิดตัวของ Run Folder Windows in Separate Process สำหรับตัวของ File Explorer เมื่อ สอง build ที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเปิดตัวของ File Explorer ได้นะครับ เนื่องจาก explorer dot exe crash นะครับ มีการปรับปรุง performance สำหรับการลบไฟล์ใน File Explorer เมื่อทำการ clear Recycle Bin หรือใช้ Shift บวก Delete ในกรณีที่มีไฟล์จำนวนมากถูกลบในครั้งเดียวนะครับ ต่อไปนะครับมีการ Update Design สำหรับตัวของตัวของ List App ที่แสดงอยู่ในหน้า Startup Apps และก็หน้า App Execution Alias ให้เหมือนกับหน้า Setting Page อื่น ๆ นะครับ มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ Setting Crash ในขณะที่กำลัง remove อุปกรณ์นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Personal Dictionary Section ในหน้า Ink and Typing Personalization ในหัวข้อ Privacy and Security มีการ Update เปลี่ยนคำใหม่นะครับ เป็นคำว่า Custom Word List แทนนะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ตัวของ Weather Icon ใน Taskbar แสดงสูงเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มีการแสดง text ใน build ล่าสุดนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราทำการคลิกส่วน Title Bar เหนือตัวของ Preview Thumbnail ใน Task View นะครับ ในตอนนี้จะทำการสลับไปยังแอปนั้น แทนที่จะทำการปิด Task View นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขตัวของ explorer dot exe crash เมื่อทำการใช้ตัวของ Alternate Tab หรือทำการใช้ Task View นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Task Manager นะครับ ในหน้า Performance เนี่ย ถ้าเกิดเราทำการเลือก Hide Graph ไว้นะครับ ตัวของวงกลมที่ทำการแสดง section ต่างๆ นะครับ จะเบลอน้อยลงแล้วนะครับ และนี่นะครับก็คือ Windows สิบเอ็ด Insider Preview Build สองห้าหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับ build นี้นะครับ สามารถอ่านได้จากลิงก์ที่อยู่ใน description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรกับพวกเรานะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ พบกับ ITBetas ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ